มาต่อที่ทางกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาได้ช่วยรับซื้อผลไม้แล้วก็พืชผลทางการเกษตรจากเกษตรกรโดยตรงนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะหลังจากที่เกิดผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หลังไม่สามารถจะนำผลผลิตออกไปจำหน่ายได้ค่ะ กองพันทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งก็เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่สองได้จัดกำลังพลลงพื้นที่รับไปไปรับซื้อแตงโมจากเกษตรกรโดยตรงที่ไร่ลุงจอยบ้านดอนมะเกลือตำบลบึงอ้ออำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาตามโครงการหน่วยทหารจ่ายตลาดช่วยเกษตรกรฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะไม่สามารถที่จะนำเอาพืชผลทางการเกษตรที่ตัวเองปลูกเอาไว้ออกไปจำหน่ายตามแหล่งรับซื้อหรือว่าท้องตลาดได้ตามปกติก็ทำให้ขาดรายได้ไปส่งผลกระทบอย่างหนักนะคะกับเกษตรกรเป็นวงกว้างค่ะ ซึ่งทางกองทัพบกก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทางพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกจึงได้สั่งการนะคะต่อสานต่อค่ะโครงการหน่วยทหารจ่ายตลาดช่วยเกษตรกรฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยก็สั่งการให้หน่วยทหารในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเข้าให้ความช่วยเหลือตามศักยภาพของหน่วยด้วยการรับซื้อพืชผลทางการเกษตรรวมไปถึงผลไม้ที่ออกมาตามฤดูกาลในแต่ละพื้นที่ด้วยให้เกษตรกรได้มีรายได้จุนเจือครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยทางกองทัพภาคที่สองโดยพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่สองค่ะก็มีการเร่งเดินหน้าโครงการให้หน่วยขึ้นตรงทุกๆหน่วยช่วยเหลืออุดหนุนรับซื้อพืชผลทางการเกษตรจากเกษตรกรถึงในพื้นที่เลยโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะก็นำไปประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลทหารกองประจำการภายในหน่วยค่ะได้รับประทานพืชผักผลไม้สดใหม่ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายซึ่งก็มีทั้งแตงโมผลไม้อื่นๆตามฤดูกาลและผักสวนครัวปลอดสารพิษจากเกษตรกรตามหมู่บ้านต่างๆใน ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ดูแลของกองทัพภาคที่สองนะคะไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งจักรพรรดินะคะผักสลัดผักบุ้งมะเขือแตงกวาฟักแล้วก็พริกค่ะก็เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนโดยตรงนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจเป็นที่พึ่งพาของประชาชนในทุกโอกาสและพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐอีกทางหนึ่งด้วยเพื่อจะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปให้ได้ค่ะ